ทุกวันนี้เนี่ยคุณจ่ายค่าแพ็กเกจมือถือแพงไปหรือเปล่า วันนี้ค่ะอุ้มมากับ FINN MOBILE นะคะ ที่เขาบอกว่าหลังจากที่คุณใช้งานแล้ว คุณจะจ่ายน้อยลงค่ะ แต่ว่าได้เน็ตได้โทรมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ฉลองสิ้นปีนี้มาฝากกันด้วย จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
Cat Eye Cosmic.
FINN MOBILE นะคะก็คือซิมมือถือค่ะที่ให้บริการทางออนไลน์เนี่ย 100% เลยเจ้าแรกในประเทศไทย ตัวสัญญาณนะคะจะครอบคลุม 77 จังหวัดนะ คุณสามารถใส่ซิมนี้แล้วก็ใช้ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย แล้วก็สำหรับสายมูนะคะเขาก็จะมีเบอร์มงคลเนี่ยให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่เสียค่าเบอร์อีกด้วย ทีนี้ที่บอกว่าแพ็กเกจมันคุ้มยังไงนะคะ อุ้มพามาดูนี่เลย เป็น 3 แพ็กเกจรายเดือนนะคะ ที่ว่าคุ้มมากๆ เริ่มจากตัวแรกนะคะกับ FINN ค่ะ ราคาอยู่ที่ 199 บาทต่อเดือน สิ่งที่ได้นะคะก็คือเน็ตเต็ม speed เนี่ยอยู่ที่ 10 กิกนะคะ แล้วก็ค่าโทรเนี่ยจะอยู่ที่นาทีละ 0.99 บาท แถมนะเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะคะ 20 เมกะบิต per second อีกด้วยและตัวที่ 2 นะคะกับ FINN Extreme ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะได้เน็ตนะคะ Max Speed เนี่ยอยู่ที่ 60 กิกเลย แล้วก็จะได้นะคะโทรเนี่ยทุกเครือข่ายโทรฟรีทุกเครือข่ายอยู่ที่ 600 นาที แถมนะคะเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะคะอยู่ที่ 20 เมกะบิต per second เหมือนกัน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 299 บาทต่อเดือน และถ้าใครนะคะใช้เยอะนะผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยกับ FINN Infinite ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะได้เน็ต Max Speed ไม่อั้นนะคะ โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้น แล้วราคาเพียง 749 บาทต่อเดือนว่าคุ้มมากๆเลยนะหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเขาแถมเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed มาแบบนี้ มันต้องใช้หมดก่อนหรือเปล่านะคะ ถึงจะมาสลับอะไรอย่างนี้นะคำตอบคือไม่ต้องนะคะ เพราะว่าคุณสามารถจัดการได้ผ่านเนี่ยแอปพลิเคชันได้หมดเลยว่าคุณจะเลือกใช้เป็นเน็ตเต็ม speed นะคะ หรือว่าคุณจะใช้นะคะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed 20 เมกะบิต per second เดี๋ยวอุ้มทำให้ดู ทีนี้อุ้มจะมาสาธิตให้ดูค่ะว่าการจัดการทุกอย่างผ่านช่องทางออนไลน์ 100% เนี่ยมันดียังไงดูจากนี้เลยนะคะ อุ้มสามารถเข้ามาดูนะคะ ยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ ดูรายละเอียดการจ่ายเงินจำนวนนาทีนะคะ ในแพ็กเกจที่เหลือเน็ตความเร็วสูงนะคะ ที่เหลืออยู่จนไปถึงนะดูว่าคุณเนี่ยใช้แพ็คอะไรต้องการจะเปลี่ยนแพ็คหรือเปล่านะคะ ก็กดได้จากตรงนี้เลยและยังไม่พอที่เป็นไฮไลท์มากๆ อุ้มกดไปที่คำว่าควบคุมนะคะ เรายังสามารถควบคุมความเร็วเน็ตได้ด้วย เช่นช่วงนี้นะคะ เราใช้งานสตรีมมิ่ง เราใช้งานนะคะ ดูซีรีส์เราอยากใช้เน็ตความเร็วสูง เราก็เลือกมาทางนี้ หรือว่าช่วงหนึ่งนะคะ เรากลับมาใช้งานโซเชียลมีเดียใช่ไหมเราก็อาจจะไม่ต้องใช้เน็ตความเร็วสูงมากนัก อุ้มก็กดนะคะ เลือกกลับมาที่เน็ตฟรีไม่จำกัดนะ ตัวนี้เนี่ยความเร็วเน็ตจะอยู่ที่ 20 เมกะบิต per second นะคะ ซึ่งเล่นโซเชียลเนี่ยได้สบายๆนะแล้วยังไม่พอค่ะ เรายังสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนเกินในแพ็กเกจเนี่ยกดได้เลยนะ กดเปิดนะคะ หรือว่ากดปิดนะคะ ซึ่งทำได้ทั้งในแอป แล้วก็ในเว็บเลยด้วย ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของการ support กันบ้างค่ะ FINN MOBILE นะคะ มีเจ้าหน้าที่นะ support นะคะ เป็นแชท support หน้าเว็บไซต์ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเขาไม่ใช่ bot นะจ๊ะ เขาสามารถคุยกับเรานะคะ สนทนาได้เลยแล้วก็ยังมีนะคะในส่วนที่เป็น call center เบอร์ 02-202-8585 ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเนี่ยของทุกวันนะคะ คอย support คุณอยู่นั่นเอง ยังไม่พอค่ะ FINN MOBILE ยังมีนี่เลยฟีเจอร์สำหรับชวนเพื่อนนะคะอุ้มกดเข้าไปดูนะ ชวนเพื่อนเนี่ยแล้วได้อะไรนะคะ ก็จะได้นะชวน 1 คนก็จะได้ส่วนลด 10 บาทค่ะ ได้ทั้งคนชวนแล้วก็คนถูกชวนนะตลอดระยะเวลาการใช้งานนะคะ ยิ่งชวนมากนะก็จะได้ส่วนลดมากยิ่งขึ้นนะคะ แนะนำว่าพอใช้งานแล้วเนี่ยมาชวนเพื่อนกันเยอะๆได้เลย และทาง FINN MOBILE เองนะคะ ยังมีโปรโมชั่นสวนกระแสค่ะ คุณสามารถใช้งานนะแพ็กเกจที่เป็น FINN Extreme นะคะ จากปกติเนี่ย 329 บาท
เขาเนี่ยจะลดเหลือ 299 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นาน 6 รอบบิล
รอบบิลที่ 7 เป็นต้นไปนะคะ จะปรับราคากลับมาที่ 319 บาท แล้วก็ใช้งานเนี่ยราคานี้ได้ยาวๆเลย โปรนี้นะคะถึงสิ้นเดือนธันวาคม 65 นี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบเนี่ยไปกดสมัครกันนะ สามารถใช้งานได้นะคะ ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่นะ แล้วก็ย้ายเบอร์เดิมเนี่ยมาใช้ FINN MOBILE ด้วย และเดือนนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าทาง FINN MOBILE เนี่ยจัดโปรย้ายเบอร์ค่ะ แค่ใส่โค้ด STEP นะ
คุณจะได้รับส่วนลดถึง 75%
นาน 3 รอบบิลค่ะสำหรับรอบบิลที่ 4 ถึง 12 นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดต่อเนี่ยรอบบิลละ 30% ทุกแพ็กเกจเลยนะคะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นเอง และสำหรับช่อง iaumreview เท่านั้นนะคะ คุณสามารถเอาโค้ด IAUM ไปใส่นะ เพื่อรับส่วนลดนะคะ 50% เนี่ยในรอบบิลแรกนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบนะ ลองดูก่อนนะคะ ว่าแบบอุ๊ยลองใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะเพราะว่าเอาไปลองใส่ดูนะ แล้วลองใช้งานกันอาจจะติดใจก็ได้ และสำหรับใครนะคะที่สนใจ FINN MOBILE ค่ะ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะคะที่ finnmobile.io เขาเนี่ยบริการส่งซิมให้ถึงบ้านนะคะ แล้วก็แป๊บเดียวนะได้ซิมแบบนี้เลยนะ ยังไม่พอค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ผ่านช่องทางนะ Line @finmobileth นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูด้านล่างละกัน เอาว่าใครนะที่กำลังหาซิมนะคะสำหรับใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นซิมเน็ตซิมโทรนะคะ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าราคาดีให้เน็ตให้โทรเยอะอีกด้วยนะคะ ฝากไว้เท่านี้ละกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ